ช่วงนี้สถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายน้องหนูดีมี plan จะไปเที่ยวที่ไหนไหมคะ
ค่ะ ก็น่าจะต้องวางแผนกันอีกสักระยะอยู่ค่ะว่าว่าตอนนี้ทุกพื้นที่ก็เปิดรับนักท่องเที่ยวกันแล้วนะคะ
อ่า ใช่ มีที่เที่ยวเยอะเลยเนาะ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราค่ะ
ค่ะ อืม
หลังบรรยากาศโควิดเริ่มคลี่คลายนะคะ บรรยากาศการท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆในจังหวัดเลยค่ะ ก็เริ่มมีสีสันขึ้นค่ะ ขณะที่พฤติกรรมนักท่องเที่ยวเนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วยค่ะ ค่าใช้จ่ายต่อหัวต่อทริปเนี่ยน้อยลงค่ะ ภาคธุรกิจท่องเที่ยวตื่นตัวเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยว ภายใต้แนวคิดต่อยอดจากงานเดิมเพิ่มเติมกิจกรรมใหม่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะ ล่าสุดนะคะก็ได้เตรียมรับนักท่องเที่ยวชาวจีนที่จะเดินทางมาในพื้นที่นะคะ หลังข้ามสะพานมิตรภาพจีนลาวค่ะ ผ่านหนองคายเชื่อมโยงมายังจังหวัดเลยนะคะ ไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานพิเศษค่ะ
หลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลาย หลายจังหวัดเปิดกว้างให้บริการนักท่องเที่ยวเต็มรูปแบบ ส่งผลให้แหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของอีสานอย่างถนนคนเดินเชียงคานจังหวัดเลย มีนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยมาท่องเที่ยวมากขึ้น
นักท่องเที่ยวที่มาเชียงคานเองโดยปกติอะจะอยู่ที่ประมาณปีละหนึ่งล้านสองแสนคนต่อปีค่ะ พอปีหกสี่ ลดลงเหลือแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นคน ก็ลดลดไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหลือนักท่องเที่ยวแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ก็ น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าจากสถิติของปี หกห้า เองอ่ะ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดเลยถึง ห้าแสนห้าหมื่น คน ก็มากกว่าปี หกสี่ ขึ้นมาตั้ง ห้า เท่า แต่กระนั้นก็ดีมันก็ก็ยังไม่ไม่เหมือนกับช่วงปกติเนาะ ก็ทางหอการค้าเองก็รณรงค์ให้ทางผู้ประกอบการมีการปรับตัว เพื่อที่จะสามารถรู้เท่าทันเทรนด์ใหม่ ซึ่งจะเป็น next normal ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเออเราจะต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะ
รีสอร์ทที่พักริมโขง และจุดที่มองเห็นวิวสัมผัสธรรมชาติในอำเภอเชียงคานแทบทุกแห่ง ถูกจองล่วงหน้า โดยเฉพาะช่วงสภาพอากาศที่หนาวเย็น ขณะที่ผู้ประกอบการโรงแรมที่พักและรีสอร์ทในเชียงคานยอมรับว่า พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวเปลี่ยนไปที่มีการระวังการใช้จ่าย และนิยมพักแบบแคมปิ้งกางเต็นท์มากขึ้น ส่งผลดีต่อชาวบ้านที่จะปรับพื้นที่เป็นลานกางเต็นท์รองรับนักท่องเที่ยวสร้างรายได้
อืมถ้าเราวิเคราะห์ในมุมที่ดีนะฮะผมผมก็บอกว่าอากาศหนาวเนี่ยเป็นผลบวกกับการท่องเที่ยวที่จังหวัดเลยหรืออำเภอเชียงคานค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมครับแต่ว่าคนมาเที่ยวเนี่ยพฤติกรรมการเที่ยวของของคนไทยแล้วกันเขาจะมาเที่ยวเฉพาะช่วง weekend หรือ long weekend ถูกไหมฮะฉะนั้นคนก็เยอะๆศุกร์เสาร์อาทิตย์วันธรรมดามีคนบ้างแต่ว่าไม่หนาแน่นเท่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมเชื่อว่าเมื่อไหร่เรามีเครือข่ายการท่องเที่ยวนะฮะที่ครอบคลุมนะครับครับเราก็จะอ่าจะสามารถสร้างหรือเพิ่มจำนวนวันพักให้กับนักท่องเที่ยวที่มาพักที่จังหวัดเลยโดยรวมแล้วกันนะครับว่าที่จังหวัดเลยได้ด้วยซ้ำครับหลังสุดเนี่ยจีนเปิดประเทศเราก็ดีลกับทางสมาคมท่องเที่ยว นะฮะ อ่า จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนชุดแรกมาที่ อ่า อำเภอเชียงคานวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้จำนวน สองร้อย คน
อืม
ทางรถไฟความเร็วสูง นี่ตรงนี้คือตัวที่เรามองเห็นเป็นโอกาสนะครับ ว่าเราจะเชื่อมโยงท่องเที่ยวจีน ลาว ไทยนะฮะ ไม่ใช่มีแต่คนไทยไปเที่ยวจีนเราต้องคิดว่า
เขาจะมาจากทางหนองคายเหรอคะ
อ่าใช่ครับ
จังหวัดเลยเป็นจังหวัดที่มีความโดดเด่นด้านการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเชียงคาน ภูกระดึง ภูเรือ นาแห้ว และภูลมโลอำเภอด่านซ้าย โดยพบว่าช่วงฤดูการท่องเที่ยวเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเฉลี่ย สองแสน คนต่อเดือน สร้างรายได้เฉลี่ยเดือนละ สี่ร้อย ล้านบาท แต่มาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อเนื่องมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเท่าตัว เฉลี่ยเดือนละ สี่แสนห้าหมื่น คน สร้างรายได้เดือนละ หนึ่งพัน ล้านบาท
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จังหวัดเลยนั้นมีเสน่ห์ทั้งในแง่ของธรรมชาติและวัฒนธรรมประเพณี ฉะนั้นสิ่งสิ่งสำคัญของชาวจังหวัดเลยก็คือการที่จะต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดี การเป็นเจ้าบ้านที่ดีก็คือการที่พี่น้องประชาชนร่วมกับทุกภาคส่วนนะครับนะทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือแขกที่ไปมาในจังหวัดนะให้เขาเกิดความประทับใจ เช่นในเรื่องของการให้บริการนะเรื่องสินค้าหรืออาหารต่างๆสถานที่พักต่างๆก็ให้มันมีราคาที่เป็นธรรมยุติธรรม รวมถึงการรักษาความสะอาดสิ่งแวดล้อมต่างๆ
จากความเป็นเมืองทะเลภูเขาหนาวสุดในสยาม อีกทั้งเป็นเมืองที่ยังคงวัฒนธรรมประเพณีที่น่าสนใจ ทำให้จังหวัดเลย ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว ต่างก็แวะเวียนมาเที่ยวตลอดทั้งปี หลังสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า เริ่มเบาบางลง และเปิดการท่องเที่ยวแบบเต็มรูปแบบ เมืองท่องเที่ยวสุดฮอตแห่งนี้ เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยว ภายใต้แนวคิดการต่อยอดจากงานเดิม และเพิ่มเติมกิจกรรมใหม่ๆ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่ ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพ เนชนกชัยคำ ทีมข่าว เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดเลย
น่าไปมากนะคะ ยังไงก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คค่ะที่ทุกคนจะต้องได้ไปท่องเที่ยวที่กันที่จังหวัดเลยค่ะ
ค่ะ